คือจุดขายของแบรนด์คือชื่อสบายอารมณ์เนี่ยก็คือชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องการที่จะขายความสุขนะคะแต่ว่าในระยะแรกๆของแบรนด์ในปีแรกๆเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของความสุขของผู้ใช้เป็นหลักก็คือใช้แล้วหอมใช้แล้วมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบรนด์เติบโตขึ้นเรา อยู่มา 8-9 ปีแล้วเราก็มามองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วความสุขที่เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่ใช้แล้วหอมระยะสั้นๆเนี่ยมันไม่น่าจะยั่งยืนนะคะเราก็เลย ในทีมเนี่ยเรามาคุยกันว่าในแง่ของ ถ้าเราจะขายความสุขจริงๆเราเอาความสุขใส่ในแพคเกจิ้งจริงๆเนี่ยความสุขมันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงไหนนะคะเราก็เลยมองว่าจุดเริ่มต้นของความสุขจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของผลิตภัณฑ์เราคือ สมุนไพรพืชต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีความว่าความสุขมันควรจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เกษตรกรเองที่จะต้อง มีความสุขในการที่จะปลูกในการที่จะทำวัตถุดิบต่างๆคือว่าตัววัตถุดิบเนี่ยมันต้องได้มาจากความสุขมาตั้งแต่ต้นนะคะเราก็เลยเป็นที่มาที่เรามีหลายๆคอลเลกชัน ในปีนี้เริ่มตั้งแต่ตัว Happy Rice นะคะ Happy Rice นี่ก็เป็นตัวที่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราใช้ข้าวอินทรีย์นะคะจาก ชาวบ้านเราซื้อจากชาวบ้านที่ทมอที่สุรินทร์นะคะคือเราเดินทางไปที่นู่นเลยเพื่อที่จะดูว่า วิถีความสุขของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นความสุขแบบยั่งยืน